สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็อยู่กับรัตตี้แล้วนะคะ ที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดราชพฤกษ์พระรามห้าแล้ววันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมฟอร์ดราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะ วันนี้รัฐก็มีโปรโมชั่นแคมเปญดีๆ มานำเสนออีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะรัฐพาลูกค้าทุกท่านค่ะ มาชมเจ้าตัว RANGER WILDTRAK คันนี้เลยนะคะสำหรับคันที่จอดโชว์อยู่คันนี้จะเป็นในสองตัวรุ่น RANGER WILDTRAK และ Wildtrak ของเรานะคะ ประกอบไปด้วยกัน สอง รุ่นค่ะ รุ่นที่ หนึ่ง ค่ะ จะเป็นตัว หก เอ ที นะคะ ก็คือ หก speed นั่นเองนะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งค่ะ เป็นตัวใหม่เลยนะคะ เป็นตัว RANGER WILDTRAK ตัว วี หก นะคะ สามจุดศูนย์ ลิตร ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งณตอนนี้เราเปิดรับจองสำหรับตัวใหม่แล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถทักเข้ามาจองคิวได้ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ นอกจากจะมาแนะนำในส่วนของตัวราคารถแล้วเราจะมาลูกพาลูกค้าทุกท่านค่ะ มาชมเจ้าตัวชุดแต่งค่ะสำหรับคันนี้เรามาในในรูปแบบการแต่งของตัวชุดแต่ง TWI ค่ะ TWI นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวชุดแต่ง TWI รอบคันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะ อย่างด้านหน้าเลยค่ะ โดดเด่นแบบนี้นะคะ จะเป็นในส่วนตัวกันชนเหล็กค่ะ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ลูกค้านิยมแต่งค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ลูกค้า request ชุดแต่ง TWI กันเยอะมาก ซึ่งตัวชุดแต่งลูกค้าสามารถเลือกได้เหมือนกันนะคะอ่าหล่อๆแบบนี้แข็งบึกบึนเลยค่ะ มาพร้อมกับห่วงแดงแบบนี้นะคะ ลากจูงกันได้สบายเลยค่ะ มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าฟอร์ดค่ะ ซึ่งตัวนี้จะมีไฟด้วยกันทั้งหมด สาม จุดด้วยกันค่ะ ตัวอักษรลูกค้าเลือกได้เหมือนกันค่ะ ต่อไปถัดไปนะคะ ด้านบนจะเป็นในส่วนของตัวสกู๊ปแรดค่ะ อ่า ตัวนี้จะเป็นตัวสีขาวตัดกับตัวรถเลยค่ะ ขาวดำหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ถัดไปค่ะ เดี๋ยวไปชมกันในด้านข้างบ้างเนาะ ค่ะ คันนี้นะคะ นอกจากตัวกันชนหน้าแล้วก็มีในตัวของตัวซุ้มล้อวิกเตอร์ค่ะ ตัดกับสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า request มาเป็นตัวชุดอาซุ้มล้อวิกเตอร์แบบดำด้านนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ ล้อของเราค่ะ มาพร้อมกับยาง บี เอฟ Goodrich พร้อมแม็กลายหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ มาในส่วนของตัวนี้ไม่บอกไม่ชี้ไม่ได้เลยนะคะสำหรับตัวบันไดข้างค่ะ อ่าโดดเด่นขนาดไหนมาดูค่ะดำตัดแดงพร้อมมีไฟอ่าขึ้นลงด้วยนะคะ พร้อมมาอ่ามาในส่วนของตัวกาบข้างค่ะ นี่ ตัดกับตัวรถมากๆเลยอ่าต้องแจ้งเลยว่าค่ะว่าคันนี้นะคะ เป็นรถของลูกค้านะคะ ลูกค้าติดชุดแต่ง TWI รอบคัน อ่า ด้านบนค่ะ rack หลังคานะคะ เป็นของ TWI เหมือนกัน โอ้โห แบกสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะ แถมด้านหลังกระบะของฟอร์ดเรานะคะ จะเป็นกระบะที่บรรทุกได้ลึกที่สุดในท้องตลาด แล้วก็มีที่วางสัมภาระด้านบนด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ roll bar เหล็กของ TWI อีกเช่นกันค่ะ อ่าสำหรับตัวชุดแต่งลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกลายอันนี้ได้หมดเลยนะคะ ยังไม่จบค่ะมาที่ด้านหลังค่ะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนข้อฝาท้ายนะคะ ก็จะเป็น FORD ลูกค้าเลือกสีได้เช่นกัน และที่ขาดไม่ได้ตัวกันชนท้ายเหล็กของเราค่ะ เพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ดุดันให้กับตัวรถ Ford WILDTRAK คันนี้ด้วยนะคะ ชุดแต่งทุกชิ้นเลยลูกค้าเลือกได้นะคะ และลูกค้าท่านใดค่ะ ที่สนใจเป็นรถยนต์ Ford นะคะ อยาก ให้ลูกค้าค่ะ เข้ามาดูตัวรถจริง หรือว่าอยากเข้ามาทดลองขับ ก็คือสามารถโทรหาน้องรัฐได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สอง ห้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ ถ้าเป็นรถฟอร์ดยังไงขอน้องรัฐบริการ และเดี๋ยวมาชมมาชมกันคลิปหน้านะคะว่าเราจะมาแนะนำแคมเปญและรถหล่อๆแบบไหนนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ